อันนี้จะเป็นเส้นถนนหลังหมู่บ้านนะ นี่มืดตื้อเลยนะครับอ่ะลองเปิดไฟสูงดู นี่ไฟสูง ไง แจ่มไหม อ่ะไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ปากน้ำห้าสามหก ครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปทำไมผมถึงซื้อ NETA V คันนี้นะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ารถคันนี้มันมีปัญหาอยู่สองอย่างหลักๆนะครับ นั่นคือเรื่องของไฟหน้าแล้วก็ช่วงล่างนะ วันนี้นะครับผมก็เลยจะเอารถคันนี้ไป modify ซะหน่อยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนไฟหน้านั่นเอง อย่างที่ผมได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าไฟหน้าเนี่ยเวลาเลือกซื้อนะครับ แนะนำให้เลือกซื้อไฟหน้าแบบดีๆไปเลยนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมเปลี่ยนไฟหน้าเนี่ย นอกจากเรื่องของคุณภาพของแสงไฟที่ของเดิมมันค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ อีกเรื่องเลยนั่นคือเรื่องของสีครับ ไฟหน้าเดิมเนี่ยมันสีเหลืองนะครับ แล้วรถคันนี้มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะ เนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับรถยนต์ไฟฟ้าเท่าไหร่เลย ผมก็เลยหาไฟหน้าสีขาวนะครับ ก็คือไฟหน้า แอล อี ดี นั่นเองนะครับ มันทำให้รถเนี่ยมันดู ทันสมัยขึ้นมาหน่อย ซึ่งไฟหน้าเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เวลาซื้ออย่าไปซื้อที่มันถูกมากนะครับ ไอ้พวกแบบพันต้นๆพันนิดๆนะครับ อย่าไปซื้อนะครับ พวกนั้นในการรับประกันมันค่อนข้างน้อยนะครับ ประกันแบบหกเดือนถึงหนึ่งปีประมาณเนี้ย แล้วพอเลยช่วงของการรับประกันปุ๊บก็เริ่มเสียแล้ว แล้วก็ต้องไปซื้อใหม่ สมมุติคุณไปซื้อไฟหน้าชุดละ พันห้าร้อย บาทมา ประกันหกเดือนแล้วกัน อ่ะ ใช้ไปสักแปดเดือนเสียก็ต้องซื้อใหม่อีก พันห้าร้อย นะครับ ก็คุณจ่ายไป สามพัน แล้วนะ ใช้ไฟไม่ไม่ถึงปีนะครับ เสียเงิน สามพัน แล้วนะ แล้วก็เกิดถ้ามันเป็นแบบนี้อีกล่ะ คุณก็เสียตังค์ไปเรื่อยๆ เสียตังค์ไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าในช่วงแบบ สองสาม ปีเนี่ย คุณเสียเงินค่าไฟหน้าไปแบบ หกพัน เจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วนอกจากเสียเงินซื้อไฟหน้าใหม่ไม่พอ ยังเสียเวลาอีกนะครับ ที่ต้องเอารถไปเปลี่ยนไฟหน้านะครับ เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่านะ ทีเนี้ย แบรนด์ไฟหน้าที่ผมเลือกที่จะไปเปลี่ยนนะก็คือแบรนด์ของตัว GPNE นะครับ ซึ่ง GPNE เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ไฟหน้าที่เรียกได้ว่ามาแรงมากในตอนนี้เลยครับ เขามีไฟหน้าเนี่ยให้เลือกหลายแบบเลยนะฮะ ก็คือเลือกตามระดับความสว่างแล้วก็ตามราคาด้วยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยนั่นคือเรื่องของการรับประกันนะครับ โดยแบรนด์เนี่ยเขารับประกันไฟหน้าเนี่ยยาวนานถึงสามปีเต็ม อันเนี้ยผมว่าดีมากๆเลย ซึ่งในช่วงของการรับประกันเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะว่าไฟหน้าจะมีปัญหาหรือเปล่านะและที่สำคัญเลยนะครับ จากประสบการณ์ของผมที่อยู่ในวงการยานยนต์นะครับ หรือวงการไอทีก็แล้วแต่เนี่ย ของอะไรก็ตามนะครับที่มีการรับประกันสั้นๆนะครับ นั่นหมายความว่าพอพ้นระยะเวลาการรับประกันไปปุ๊บเนี่ย มันต้องมีปัญหาแน่ๆ เคยเป็นไหม สมมุติไปซื้อพัดลมเงี้ย พัดลมธรรมดาแบบเครื่องละ สามร้อย บาท ประกันหกเดือน กับพัดลมแบบแพงๆ พันหนึ่งประกันสามปีเงี้ย สมมติไอ้พัดลมสามร้อยบาทใช้ไปเจ็ดเดือน แล้วมันเสีย อ่ะ หมดประกันพอดี ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ แต่พัดลมแพงๆเงี้ยประกันสามปีเนี่ย ผมว่าน่าสนใจกว่า เพราะว่าไอ้เรทการรับประกัน สาม ปีเนี่ยมันเป็นโดยส่วนใหญ่ของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว เขาจะประกันประมาณ สาม ปีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นไฟหน้า GPNE นะฮะ ทีนี้รุ่นของไฟหน้าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ ก็จะมีรุ่น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะฮะ ก็ไล่ตามระดับความสว่างไปเลยนะครับ โดยส่วนตัวนะ ผมเลือกเป็นตัว อาร์ ห้า เอาสว่างสุดไว้ก่อนนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของความสว่างสุดเท่านั้นนะครับที่ผมเลือก แต่เป็นเรื่องของการรับประกันนะครับ การรับประกันของตัว GPNE อาร์ ห้า เนี่ยเขาให้การรับประกันยาวนานถึง สี่ ปีเต็มนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยเขาให้การรับประกันอุบัติเหตุด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถชนมาไฟหน้าแตก หนูกัดสายไฟนะฮะเขาเคลมให้หมดเลยนะครับ นอกจากการเคลมคุณภาพแล้วนะ อันเนี้ยผมว่าดีมากๆเลยนะ ในท้องตลาดเนี่ยผมยังไม่เห็นการรับประกันแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะมองหาแบบยี่ห้อนี้แหละ แต่แบบเอาสักรุ่นประมาณสัก สามพัน ดีไหม สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราไปรุ่นท็อปเนี่ยรุ่นแบบ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยเขาให้การรับประกันอุบัติเหตุมาด้วย อันเนี้ยดีมากเลย เพราะสมมุติว่าคุณใส่ไฟหน้ามาคู่นึงแบบแพงๆเลย แต่ว่ามีแค่การรับประกันคุณภาพไม่ได้มีประกันอุบัติเหตุเนี้ย สมมติคุณโดนรถชนหรือรถคุณไปชนคนอื่นจนไฟหน้าแตก หมายความว่าคุณก็ต้องไปซื้อไฟมาใส่ใหม่ หมายความว่าคุณก็ต้องเสียเงินอีกรอบนึงใช่ไหม แต่ของตัว GPNE อาร์ ห้า เนี่ยเขามีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย ก็คือสมมุติรถชนมาไฟหน้าแตก เคลมไฟดวงใหม่เอามาใส่ได้ เออ อันเนี้ยเป็นไง ฟังดูเข้าท่าไหม ผมว่ามันเข้าท่าสุดๆนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไฟหน้ากันดีกว่าครับ ไป
โอเค ถึงแล้ว นี่ก็กำลังถอดหลอดเดิมออกนะครับ นี้เป็นหลอดไฟเดิมนะ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ กำลังอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ เป็นขั้ว เอช เจ็ด นะ นี่ใครจะไปเปลี่ยนนะตามนี้เลย นี่มันจะมีเขียนอยู่นะครับ เอช เจ็ด ห้าสิบห้า วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่หลอดเดิมของ NetaV นะฮะ นี่เดี๋ยวดูหลอดไฟใหม่ เปลี่ยนแล้วจะสว่างขนาดไหน มารอดูกัน อันนี้ก็จะเป็น GPNE อาร์ ห้า นะครับ นี่ อาร์ ห้า เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แอล อี ดี กินไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ใช่ไหมครับตัวนี้ โอเค อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนได้เลยครับ นี่ อาร์ ห้า ครับ อ่า แค่กล่องก็ดูดีแล้ว มีพัดลมด้วยอืม แล้วก็ช่างกำลังใส่นะครับตอนนี้ ติดตั้งเร็วมากนะครับ ใช้เวลาถอดแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เอาว่าเมื่อวานผมถอดฝานี่นานกว่าอีก เมื่อวานผมถอดฝาตัวนี้นี่โอ้โหเกือบชั่วโมงนะครับนี่ก็เลยช่างทำเร็วมากนะนี่ตอนแรกผมทำไอ้นี่ไม่เป็นเลยซ้ำนี่เขาถอดแป๊บเดียวได้แล้ว อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วเป็นไง
พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมาตั้งระยะไฟหน้าให้นะครับโดยเขาจะใช้เป็นเครื่องมือตั้งไฟนะ เอออันนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไฟหน้าตัวนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วแทบไม่ต้องตั้งอะไรเลยพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ และตอนนี้ก็ได้ติดตั้งไฟหน้า GPNE R ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูซะก่อนเป็นไง สวยขึ้นเยอะดูดีขึ้นเยอะเลยนะจากของเดิมที่เป็นหลอดสีเหลืองเนี่ยกลายเป็นสีขาว เนี่ยดูภาพรวมนี่ผมว่ามันทำให้มันดูเป็นรถที่ทันสมัยขึ้นนะ ของเดิมมันเหลืองอะมันดูแบบวินเทจไปหน่อยอะเดี๋ยวคืนนี้ไปลองกันดีกว่า
โอเคได้เวลากลางคืนแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันว่า ไฟหน้า GPNE R ห้า ตัวนี้เวลาขับขี่ยามค่ำคืนเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยว มีคลิปเปรียบเทียบกับไฟหน้าเดิมจากเจ้า NETA V เนี่ยนะที่เป็นไฟฮาโลเจนที่ผมมองว่ามันเหมือนปิดตาขับเนี่ย แล้วพอเทียบกับตัว GPNE R ห้า แล้วเนี่ยมันจะสว่างขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้เป็นภาพจาก iPhone นะครับจะเห็นได้ว่า ความสว่างภายนอกรถ ประมาณนี้นะครับเป็นไฟต่ำนะ ส่วนไฟสูงก็ประมาณนี้เลย สว่างมากนะครับอ่ะแล้วดูภายในกัน ชุบภายในผ่านฟิล์มเบอร์สี่สิบความสว่างประมาณนี้นะครับ ใกล้เคียงกับที่ผมเห็นเลยนะครับ อันนี้คือผมเห็นยังไงในกล้องก็เห็นอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้เท่ากันเด้เลยอ้างอิงได้นะครับไฟสูงประมาณนี้นี่เห็นไหม ส่องสว่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เป็นแสงที่ส่องมาจาก GPNE R ห้า นะครับ ระดับความสูงเดียวกับรถที่คันที่สวนมานะเห็นไหม ไม่แสบตานะครับไม่แสบตาแล้วก็ สว่างมากอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ เนี่ย พอใส่ไฟขาวแล้ว รถค่อยดูดีขึ้นหน่อยนะฮะแล้วก็นี่ดู performance ซะก่อน สว่างมากจริงนะครับ ประทับใจสุดๆครับสำหรับ GPNE R ห้า แนะนำเลย แสงจากภายนอกรถนะครับ อ่าประมาณนี้ มาดูภายในกันว่าสว่างประมาณไหนนะ นี่เห็นไหม ภายในนะครับส่องผ่านฟิล์มเบอร์สี่สิบนะครับ ส่องผ่านฟิล์มเบอร์สี่สิบนะจะเห็นได้ว่า ตัดออกมาชัดนะครับเห็นเส้นชัดเลยนะดูด้านนอกอีกทีหนึ่ง ด้านนอกอ่าเปิดไฟสูงอ่าเห็นไหม เส้น cut off คมมากนะครับ แล้วก็ระยะไกลขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟพาส
ไฟหน้าเดิมกับไฟหน้าตัว GPNE R ห้า เป็นยังไงนะครับ นี่วิ่งเส้นเดียวกันเลยนะครับ บอกก่อนว่าภาพจาก GoPro เจ็ด Black เนี่ยจะมืดกว่าความเป็นจริงค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ส่องผ่านฟิล์ม สี่สิบ ด้วยนะครับ ฟิล์มบานหน้าผมติดฟิล์ม สี่สิบ นะ อ่า ไฟหน้า GPNE R ห้า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเปรียบเทียบนะครับ จาก iPhone ด้วยนะครับ แล้วดูว่าแสงเป็นยังไงนะครับ iPhone เนี่ยจะจะสว่างกว่าหน่อยนะ อ่า เดี๋ยวดูเปรียบเทียบจาก iPhone นะครับ ถ้า iPhone เนี่ยจะเห็นชัดเลยนะว่ามันสว่างนะครับ อ่า นี่เลยเห็นไหม นี่มีรถสวนมาดูสิ นี่ เห็นไหม น่าประทับใจมากนะครับสำหรับไฟหน้า GPNE R ห้า อันนี้ฟิล์มเบอร์ สี่สิบ นะเนี่ย โอ้โห ถนนมืดๆเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่ผมว่าสว่างเท่ากับพวกไฟหน้าพวกรถยุโรปเลยนะ พวกที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance เนี่ยผมว่าความสว่างพอๆกันนะครับ ไม่แพ้กันเลย ผมว่าคุณภาพแสงของ GPNE R ห้า เนี่ย ไม่แพ้กับกลุ่มไฟหน้าพวกนั้นเลยนะครับ ในเรื่องความสว่างเนี่ยทัดเทียมกันนะครับ แต่เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาเป็นแค่หลอด แอล อี ดี นะ ไอ้พวกนั้นมันจะเป็นเทคโนโลยีไฟหน้าไปเลย ที่มันจะมีพวกไฟเข้าโค้งได้ ไฟแบบเขาเรียกว่าอะไร Adaptive แอล อี ดี อ่ะพวกนั้นนะ อันนี้จะเป็นภาพจาก iPhone นะครับ สภาพแสงเนี่ย จะเหมือนกับที่ผมเห็นด้วยตาตอนนี้ที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือความสว่างจริงๆเลยนะครับ ถือว่าสว่างมากนะ อ่า ถือว่าสว่างมาก กับฟิล์ม สี่สิบ นะ ให้ความสว่างขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนอกรถนะครับว่าความแตกต่างเป็นอย่างไรนะเป็นไงความสว่างจากด้านนอกรถ ผมว่าสว่างมากเลยนะ ไฟหน้า GPNE R ห้า เนี่ย โอ้ ประทับใจมากเลยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ นี่ผมใช้เป็นโคมเดิมของ NETA V เลยนะครับ ยังสอบผ่านเลยนะครับผม เพราะงั้นแล้วเนี่ย ใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ และอยากให้รถยนต์ของคุณดูสวยงามขึ้น แล้วก็ได้ประสิทธิภาพการส่องสว่างที่ดีขึ้นด้วยเนี่ย ผมว่า GPNE R ห้า เนี่ย ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ
ผลการทดสอบเป็นไงบ้างครับ หวังว่าน่าจะได้คำตอบนะครับว่าทำไมต้องใช้ GPNE R ห้า นะครับ
ก็โดยสรุปเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการความทันสมัยให้กับตัวรถนะครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้าของคุณเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยที่ใช้ไฟหน้าสีเหลืองนะครับมันทำให้รถมันดูวินเทจนะ พอใส่เป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยผมว่ามันดูดีขึ้นดูทันสมัยดูตามยุคหน่อยนะครับแล้วก็ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพดีกว่าไฟหน้าเดิมเนี่ยหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างผมเองเนี่ยโหผมติดใจเลยนะครับถึงกล้าบอกต่อเลยว่าไฟหน้า GPNE R ห้า ตัวนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับกับราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองไปดูที่ตัวแทนจำหน่ายไฟหน้าของ GPNE ทั่วประเทศนะครับหรือไปดูที่เพจ GPNE Thailand ก็ได้นะครับแล้วก็สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแนะนำสาขาของตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ใกล้บ้านคุณให้อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับว่าไฟหน้าตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือการรับประกันนะครับโดยเฉพาะตัวรุ่น อาร์ ห้า เนี่ยเขารับประกันให้ยาวนานถึง สี่ ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็เคลมให้ได้ด้วยนะครับอันนี้คือ ไม่มีใครทำแน่ๆในท้องตลาดนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมไปตามตามที่ผมบอกลายแทงไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Channel ปากน้ำห้าสามหกด้วยวันนี้ก็ผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
นี้ลองขับในหมู่บ้านนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้น cut off ของตัว เลนส์เดิมของเจ้า NETA V เนี่ยมันคมมากอยู่แล้วนะครับแล้วพอใส่ไฟหน้าดีๆเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็เลยช่วยทำให้ มันสว่างขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยผมขับ มืดๆนะ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับจากตอนแรกเหมือนปิดตาขับนะตอนนี้ในที่สุดก็มีไฟหน้าสักที